สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyaphat Sawartrokha สาขาการจัดการดูแลผู้สูงอายุเลขที่ แปด วันนี้จะมาพูดสาธิตเกี่ยวกับการวัดความดันนะคะ เครื่องมือ อุปกรณ์การวัดความดันมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เครื่องวัดความดันค่ะ สอง หูฟังนะคะ ขั้นตอนการวัดความดันให้กับผู้ป่วยนะคะ หนึ่งนะคะ เราก็จะแกะแผ่นนี้ออกนะคะ แล้วก็จะสอดเข้าไปในแขนของผู้ป่วยนะคะ เราจะให้สายเส้นนี้นะคะ อยู่กึ่งกลางของข้อพับนะคะ แล้วเราก็กดทำงานของเครื่องวัดความดันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะรอความดันของผู้ป่วยขึ้นนะคะในขณะที่เราวัดความดันให้กับผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยจะต้องไม่ขยับแล้วก็จะต้องไม่พูดนะคะนี่นะคะ ผลค่าความดันของเราก็ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งความดันค่อนข้างอยู่ต่ำกว่าปกตินะคะ หากความดันต่ำกว่าปกติเช่นนี้นะคะ เราก็จะทำจะให้ผู้ป่วยนะคะ พักสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยกลับมาวัดใหม่ค่ะเมื่อผู้ป่วยพักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการวัดใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะเราก็จะทำเหมือนตอนแรกเลยนะคะระหว่างที่วัดความดันผู้ป่วยนะคะ เราสามารถนับลมหายใจด้วยนะคะ ว่าผู้ป่วยนะคะ หายใจกี่ครั้งต่อหนึ่งนาทีค่ะ หรืออาจจะใช้หูฟังในการฟังก็ได้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยพัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ ความดันของผู้ป่วยก็กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ ข้อควรระวังขณะวัดความดันนะคะ หนึ่งนะคะ เราจะไม่ให้ผู้ป่วยขยับหรือว่าพูดนะคะ เมื่อผู้ป่วยขยับหรือพูดนะคะ ก็จะทำให้ความดันต่ำหรือสูงขึ้นได้ค่ะ สองนะคะ ก่อนวัดความดันนะคะ ต้องนอนหลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้ ในปริมาณที่เพียงพอนะคะ ความดันจะปกติค่ะ